แล้วก็เลกู้ชช้ดีม่ไปเดียวไม่ยัยาายยดยังไงเดียวมาเดียวอะไรนะเดี่ยวมาเอาบะโอ้โหเมื่อไรถึงเนี้ยถึงแล้วตรงนู้นเองเดี๋ยวข้ามไ,<ห>ไปแป๊บเดียวถึงตรงนี้ตรงนี้เองตรงนี้เองเ,เดี๋ยววันนี้ไปพักก่อนเหนื่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูพาไปเที่ยวหมู่บ้านว่ามีอะไรบ้างแล,แล้ววันนี้คือเราไปพักที่ไหนอ่ะพักที่บ้านหนูสิมาๆมาอ๋ออันนี้บ้านอูเหรอใช่ค่ะเนี้ยเดินระวังระวังหน่อยนะโอ้โอ้โอเคโอ้อูรอด้วย มามามาเดินมาเรองเ็ช้าๆเียวโอ้ยพิ่งไปอ๋อพ่งไปเฮ่แฮ่มาดนี่ตะินดูอย่าชีโลดินดูดินดูร้องไง่ะงานยให้กตัวงาเลยเฮในงาน้าเอเดนเนี่ยจะโกตวีแเลยต ဟင်းရじゃဧည့်သည်ရောက်တာမြားအမေရယ်သမီးတို့ ਨੇ ဘာဆိုင်လို့တော့လုံးတောင်မပီးသေးဘူးမြီးရလေစကားကိုစောင်းအောင်နားမထောင်ဘာပြောပြမလဲအဲ့ဒီဧည့်သည်နှစ်ယောက်ကလေအမလေးချောလိုက်တာချောလိုက်တာဆိုအသားလေးရများလေဖြူဖွေးနုဖတ်ဥအဲ့နေရပဲအင်းဟောက်ကောက်လို့လားအမေရေဩော်ဟုတ်တာပေါ့အေးငါဆိုကြည့်လို့မဝဘူးအသားရည်လေးကဖြူဖွေးနုဖတ် น <g binary> ี่ล่ะเว้ยสู่มารูนี่ตั้วจีอ่ะอะจีออคาจีอ่ะเฮ้ๆๆๆอําเล่นเลยไล่เลยไล่เลยอล้วลงไปออกไม่หลุดทัวจานี่อูเมอูอ่ะบึดอ๋ออ๋อญีรูอะหล่าแขตาบอตั้วตินตาป๊าณาแห่อูรูไอ้มาอูรูไอ้มาอูรูไอ้มาเข้ามาดิลูกโกท้าแกပြီးတော့จีအောင်งาลงอ่ะတော့ พี่โดค่ะมีโกเต้าเชียงยาปีเต้าแม่เต้าช่่เนี่ยอันโตแบะอูาพี่โด้าพี่เก๋ตาอุ๊หอมมากอร่อยอืออเบื่อหอแล้ม่ดอะโอ้แต่เขาลาดาเขาแย่ล้เขาเป็นรีะไม่ีาบอกเหรเอ๊ะเขาตัวม ฮสลาวีสลาวีอะเซลอาลีเนี่ยเนาะเขาหกงหลาอเนี่ยเลยโชว์ไรกโตเฮ้อาสดลีเนี่ยมาูตุ้มไม้มาปาเน่ยตุ้มไม้มาโชว์เจโยผิวผูนี่ลเวมาอไรโชว์อาไราัตเฮ้มีผิว ช่าเ่ย d ูเช้าเนี่ยมูว่าเอเดี่ยเดียวดูฮ่าเช่าเสี่ยดูบ่า่ยาจิยาบเท่ห่่งไเลยโชว์อะไรจ้ดอว่าเป็นอรง่ายรูไทยง่ายหลืไทยอะไรไทยอะไรว่าเม่งลาาค่ะเน็ลีั้มาลมาลุยอ่ะอ่ทยนี่ยมาเนี่แต่เยดอี่

าเ่ยช้า้ยปี้าลเลยย่าล่าลออ๋อข้าเจอนเลยขอไล่ตามมายาวผู้โลโซไอ้กรสุนโเนี่จมาส่งอาไล่ปูปไลปะละไล่ปูมา่มันเน่เผส่งไล่ปูไล่เมลีอ๋อ้าน้หมันน่ผจารเชนนี่ประไอ้มาโมเวยงานรู้ไอ้หัวแกใสชานนี่ไอ้ยิงสงลรแค่ไหนยิงนี่ชาแนลตายเฉเลยนะเอ๋เอ๋เอะมันน่าพิวงานขอไล่เมลี่เอ๋ขอเกอเก๊อเกอ่ยไลคมเลยค่ะมาดูยังไงค้ พี่หล่อจิ้วนี่มั้ยเนาะเอยั่วต้อนรับช้อดเนาะเอเอป๊าพี่เนาะก็ไอ้พี่นี่ไงเช่เฮ้ๆช้อชาดาวชัดแหมตะบี้รู้หิเมียนนาลิ่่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 ่ ใช่โอ้มาลาวีลาวีเฮ้ยม่หิวลาดาลาๆาลาดานี่บ้านเพื่อนหนูเองค่ะเจ๋อเดยนมาตันนาค้าเรนนี่เนี่ยเดมาวัสดส่งเลยนะส่วนป้าดาวมันมาเหมียวดูรางมาตัวเลยจะตีชีเลย์ด่าโซ่เอาโซ่เอากินค่ะอันนี้เป็นยำมะเขือเทศนะคะยำหัวค่ะลองชิมลองชิมคุ अभी बेरोमाइलो सिंजा တာလားယွာလိုက်ဖို့မေလီလိုက်ဖို့ပေးမေလိုက်ဖို့ပေးမောဟောအောအေးအေးအေးအာကောင်းနေကောင်းနေတဲ့ကောင်းနေဆားလို့ကောင်းလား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 တို့ပြေရောဆားလို့ကောင်းနေကောင်းနေကောင်းနေလို့ပြောကောင်းနေဆားနေ เดชเดียกันเลยนอะเหม่อนแต่คุณหลานเนี่ยเยอะไลาอ๋อเอีเไม่รูยอมลดีสวัสดีค่ะหออโอ้สวัสดีค่ะค่ะโอ้ตอีกะมเนี่ยเนี่ยมัเนี่ยใคสาราชินตลงตลายนะว่าเจริญละมั่ละสวัสดีค่ดีค่ะกต้าชยงหยาบีอ๋อมีกูเนี่ไปเต้าชยงหยาไปบ่าไปบ่ามีเกลือโอ้เด อ๋ออ๋อนี่ชูเร่อะตาบะเนาะนี่พวกตรุตอกไปแล้วရှင်ยาเนี่ยก็เนี่ยน่ะเลยไล่ปะไล่ออกเลยอุเน่อูดูตะคาไล่ตัวอ๋อปะมาบ่มีแค่จ้าเนาะเออแดเนี่ยโหไล่ปะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไล่ปะเอ๊ะตอกมั้ยตอกจมมั้ยลิอือ วิจรถไรบ,บูแลงไรบูแลต้องไปไปเที่ยวที่ในหมู่บ้านกันค่ะ,ปะไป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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ม ah. <te> <the> ินพี่เกพี่ดูมีโกเต้าเฉงยอบอีอ๋ออ๋อกูฟังเฉงโอ้มีบ่าวเลไม่บ่าวมั้ยโอ้มะนักคินโนลาแล้วแหละมีโกนี่เลยซาทุกข์ทุกข์ซาพี่แล้วแหละมีโกอ๋อกูอเปลี่ยนถั่วพี่แล้วแหละมีโกซะว่ามีโกอ่ะบ่ก้าวน่ะแล้วดูเลยရှင်းปะจักมาหูเปียวปะมาบ่ ကမ္မီကုန်ညတိုင်း coffee မနေ့ကင်းတော့လို့ရှိရင်အစားခမ်းနေအစားစားချင်စိတ်ဥထိန်မိတယ်အဲ့ဒီအပြင်ပေါ်မှာခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အစီပိုတို့သွားလောင်ကျွမ်းပြီးသားအစီချစီရဲ့ coffee အိုးမကုန်သေးဘူးဟောဒီမှာမိကိုဖိုင်ပါ 大家တော့ကိုကအစီလေးအနစ်ဈာရဲ့ချိန်မှာကိုယ်ဦးလန်းเจ้าမှာသွားကတ်နေမှာအဲ့ဒါလေးတောက်လိုက်မေဆိုလို့ရှိရင်ဦးလန်းเจ้าမှာရှိတဲ့ဒီအစီလေးအပူအပုတ်တွေကိုသွားရှင်းထုတ်ပေးတာညာညာတောက်လို့ရှိရင်မနစ်ဆိုလို့ရှိရင် woman နဲ့ woman ကောင်းနဲ့ပိုက်လေချက်စီလေဟာဒီမှာမကုံနေဘူးဝမ်းမချောက်ဘူးဗောနောဝမ်းမချောက်ဘူးဗောဟောဒီမှာ မီက like e> ေ um ာတိုမတိုကလူတာပါရးကြတော့အသားရင်ကိုစိုးပြပြီးတော့တင်းနေစေတယ်အဲ့ဒီပြုံမမှစ်ဟဲ့လိုမျိုးဂျီလင်ပြတော့သွေးကျူးနေတာစိန်ရာအေးအဲ့လိုမျိုးလေးအဲ့လိုမျိုးလေးဖြစ်စေတာဒါကမီကောတိုမတိုကလူတာလေးဟောဒီမှာဦတူမိပါလေမီကောပဲတာရရတာဝင်မီကောပဲတာဝင်တော့အေး အန်ဟာရ yeah, ိုသိချင်းလုံးလုံးလိုက်လာလာတွေရမလဲငါလဲဒီနေ့ကစပြီးတော့မီကိုအစီချကော်ဖီတောက်ပြီးငါရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကိုအစီရေချတော့မယ်ဒီနေ့ကစပြီးတော့မီကိုပဲတောက်ကြတော့မယ်မီကိုမီကိုကော်ဖီနဲ့တိုင်ဟာဆိုလို့ရှိရင်အစားခံပြီးတော့ခန္ဓာကိုယ်မှာရှိတဲ့အစီဘူတွေကိုလောင်ကျွမ်းပြီးတော့ဝန်းကောင်းစေပါတယ်ရှင်မီကိုဖိုင်ဘာဟာဆိုလို့ရှိရင်ဝမ်းမှန်ဝန်းကောင်းစေပြီးတော့ဗိုက်ကလေးကိုချက်စေပါတယ်ရှင် မီကိုတိုမတိုဂလူတာလေးာဆိုလို့ရှိရင်အသားရေကြည်လင်ဆူပြေဖြူဖွေးပြီးတော့အမဲစက်တင်းတိတ်တဲ့အနီစက်တွေကိုရှင်းချပေးပါလေရှင်။ကဲဒီနည်းကစပြီးတော့မီကို